มีเธอมันดีที่สุดแล้ว
หายไหม
อุ้ย ขยับแบบนั้นรถเขาพัง
แป๊บนึงครับพี่ แป๊บนึงครับพี่
เอาแล้ว
เดี๋ยวเด้งเลยอ่ะเดี๋ยวเด้งแรงเลยอ่ะถนนกรุงเทพอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่ได้อยากรู้นะแต่อยากถามว่าไปเจอกันได้ไงอ่ะ อียัง อียัง อ่ะอึกอักอึกอักไม่ถามก็ได้อ่ะไปนั่งไปทำให้กินไป
ตอบว่านี่ไม่ใช่หรอ กูรอมึงอยู่เมื่อกี้ ที่กูเดินเข้ามาว่ามึงต้องพูดว่านี่คอนโดพระเอกเหรอกูถึงตอบว่า มึงยืนทำหาตรงนี้วะ กูแบบไม่ใช่ทำไมมึงพูดสิวะ
ยืนทำหน้าเอ๋อไหมวะ โอ้โห คอนโดพระเอกใหญ่จัง
สีนมเว้ย
มึงยิ้มแหก โอ้โห เดี๋ยวนี้ด่าเพื่อนด่าโผมีความรัก กลับบ้านดีๆนะ มา โอเคได้ครับ ไอเดียดีแต่มันจะไปเป็นภาระพวกเราปะ
สมชาติ เองว่าไง จะเปิดปลายเดือน คิดว่าทำไงให้ไหวบ้าง
โอ้ยเฮีย ไอ้ ไหว มันไม่ไหวหรอกโจทย์ก็เพิ่งมาเมื่อวานและจะเอาสิ้นเดือนเนี่ยอย่างนี้ต้องมานั่งเซ็ต นิทรรศการ
คณะเราเนี่ยจะได้มีคนสนใจมากขึ้น แล้วก็เผื่อที่มีโอกาส มีคนมาสนใจงานเราเพิ่มด้วย เผื่อได้เงินสนับสนุน
เออ ก็จริงเฮีย ได้ แต่ถ้าเรามีกันแค่นี้เนี่ย ไม่ทันหรอก และชมรมเราเนี่ย ไม่เหลือใครแล้วเนี่ย
เหมือนช่างไฟมาขอนักแสดงถ่ายรูป เฮ้ยหยอกหยอก
เขาออกจากเท่
เดี๋ยวไปทำงานกันนะ
เริ่มกัน
เบื้องหลังด้วย
และนี่คือห้องที่เราใช้สำหรับการถ่าย ขอบคุณมากครับ ของเบียร์ขวด อุ้ย เละ
ทุกคนเนี่ยสังเกตที่ข้อมือ wristband กระดาษของพวกคุณ ว่ามีสีตรงกับรุ่นพี่คนไหน หากคนนั้นสีตรงกับคุณ นั่นแหละ คือพี่เทของพวกคุณ
นะ action
ถ้าพวกคุณพร้อมแล้วเริ่มกันเลย เอารีบหาคู่ตัวเองเร็ว น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลใครสีน้ำตาล พี่สมชาติเอง
เดี๋ยวรู้นะ บิตี้ก็ทำเหมือนกันหมายถึงว่า อีโมไว้ตอนแรกสีแดงมาทางนี้จ้าสีแดงใครสีแดงอะไรอย่างนี้
ยิ้มดีใจ
ใช่ อันนี้เดี๋ยวมันจะมีรับแคบเนาะแล้วก็ดีใจเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินออกมา
ที่เดี๋ยวเหยียบลงไปอีก
ก็ไปสีแดงไว้ก่อน
จะได้ไม่กรอบ
สีเหลืองสีเหลืองแล้วอีโมไว้ คุยกับน้องที่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นแค่กรเทพกับน้องเจกรเทพก็แค่ พี่กรณ์ไอพี่พงษ์ก็แค่ถอยไปยืนตรงพี่แซนด์วิชแค่นั้น สมชาติก็เข้ามานัวกับน้อง ชื่ออะไร
มาไอ้เพื่อนๆมาไป
เอาแล้ว conceptual เหรอ แย้งไป conceptual
มีคนมาจีบแล้วนะ
เขาไม่ได้จีบเรา
เขาอาจจะแอบชอบเรา
เราติดไปเองละ
จะว่า เฮ้ยเหมือนพี่ออสเลยอ่ะพี่ออสไหนพี่ออสกีฬา เหมือนพี่ออสหน้าตา
ผิวดีไงพี่ ผิวดีดูแบบมีสไตล์ไง
น้อง
ว่า เพื่อนสูงด้วย
แรงไหมไม่แรงเนาะ สวยงาม มีของเราใช่เพื่อนมีของเพื่อนที่รวมๆกับของคนอื่น
เขาผมดำแล้ว เขาผมดำแล้ว
ได้ว่าพออยู่พอเขาแอบมองเราเสร็จปุ๊บปืนก็เดินเข้ามาพร้อมกับเดี๋ยวพี่หารูปให้แล้วปืนก็ถาม ว่า รูปนี้เอาไว้ตรงไหนดีครับบิวตี้ก็พูดโดยไม่มองบิวตี้ก็ตรงไหนก็ได้แปะไปก่อนเลยเราจังหวะนี้เราอินไว้เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ แล้วหนูก็เดินออกไป ประตูนี้ประตูที่เราเข้ามา บิวตี้ก็เลยมองตามบิวตี้ก็บอกว่า
พี่บอยชัดมาก่อน แล้วก็ชัดไปแล้วเดี๋ยวผมไป
Set and action.
พี่บิวตี้ ไอ้ลูกนี้วางไว้ตรงไหน
อยากวางตรงไหนก็วางเลย เดี๋ยวพี่ไปรับนะ
เฮ้ย ขาดกลางนี่เป็นอะไรปะเนี่ยพี่
คิดถึงนะคะดอกสุดท้ายคืออะไรแปลกๆ
ได้อีกพี่ได้อีก
ที่ออกไป and action.
ช่วยได้เดี๋ยวเรานั่ง
ช่วยกันปูผ้าจับผ้า
ช่วยกันจริง
สอนเขา
เดี๋ยวเราป้อนก็ได้ พี่เอาไปกินก่อนได้นะ ผม ยังไม่ได้กินเลย
กูไม่แดก
เฮ้ยของกูเอ้าก็กูรู้มึงจะไม่แดกเนี่ย
แดกแดกดินี่ เดี๋ยวกูแดกโชว์
เฮ้ย
นี่
โอ้ยมึงนี่มันช่างตะกะตะกามอีกชิ้นหนึ่งขอ โอ้ยมึงกินไปเต็มปากแล้วเนี่ย สาธุต่อหน้าหลอดไฟทุกดวงขอให้มึงติดคอตาย รอบหน้ากูไม่แบ่งมึงแน่
ทำไมเหมือนได้ยินเสียง record อะไรสักอย่าง อ๋อพี่เหรอ
บนลงได้บนไหมแค่คิวที่มันต้องมาเดินมาอยู่
รับอะไรดีครับพี่ต้นเอ้ยพี่โต
ถ้าถ่ายวิดีโออยู่
มาตั้งขาย ลงบอลลูน
สวัสดีครับ
เสียบอยู่มาเลย
รับอะไรดีครับผม black coffee กับมิลเชคครับ
เอามิลเชคครับ
อุ้ยไม่กินกาแฟเหรอครับ
ไม่กิน
นี่ครับผม นี่ครับคุณลูกค้า ขอบคุณมากครับ
เป็นเกรดดีจ้าเข้าไปดูหน่อยสิ คอมเมนต์แย่มาก
เฮ้ย ทำไมคอมเมนต์เยอะขนาดนี้วะ
เหลือแค่มา ดูวันจริงอะ
แล้ว วันจริง อยากได้อะไรไหม อย่างเช่นดอกไม้ แต่ ขอไม่ต้องช่อใหญ่นะ เราไม่ค่อยมีเงินอะ
ไม่เป็นไร มาแต่ตัวก็พอ zero waste จืด เพื่อนนมจืดจะ จ้องอะไรนานไหมอะ สงสัยเนี่ย คงต้องให้มาอยู่ด้วยบ่อยๆแล้วมั้ง มากินกิน
สวัสดีครับเจเจขออนุญาตสั่งเป็นในเรื่องของอเมริกาโน่เย็น แก้ว เฮ้ย ก่อนเทพนี่หว่า ช็อตเด็ดเลยช็อตไอ้สมชาติมีอะไรดูแล้ว ศึกใหญ่ ระหว่างสองสิงห์ มันต้องเจอกูตัวเสียมตัวเริ่ม
เดี๋ยว
ขอโทษครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ปลายกู ได้ใช้บริการน้องอีกแล้ว
เฮ้ เป็นไงติดแล้ว
ไปเลย
Action.
ผมว่าคุณลองใส่ ความรู้สึก ลงไปสักหน่อยไหม
ถ้าผมทำแบบอื่น อาจารย์ส่งงานภาพผมไประดับโลก เหมือนพระเอกไหมครับ
ผมว่าคุณยังมีเวลาพัฒนาตัวเองนะ ก็ลองดูแล้วกัน
หนูนม
อ้าวคุณแม่
มารับซื้อของเก่าเหรอจ๊ะ
ฮะ อันนี้พระเอกเพื่อนลูกเองครับ
Rolling.
เอสเลครับ
Action.
โอ้ย ลำบากเลยเนาะ
แม่พระเอกเขาน่าจะรีบกลับอะครับ พระเอกเอาขนมไปกินไหมไป รีบกลับไม่ใช่เหรอ ครับ
ที่จะมอบให้เธอนั้นได้เข้ามาเติมเต็มคำว่าเราให้หัวใจฉันไม่ต้องเหงาแค่นี้ก็มีความสุขมากแค่ไหนมีเธอมันดีที่สุดแล้วหากว่าเรานั้นได้เป็นดังฝัน ฉันจะมอบให้เธอนั้นได้เป็นความสุข ที่แสนงดงามอยู่ข้างในใจของฉัน ตลอดไป แค่ได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีแค่ไหนแค่ ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่ได้อยู่ด้วยกันก็สุขใจแค่ไหนแค่ได้เดินข้างกันมันก็ดีเท่าไร แค่มีกันอย่างนี้ก็โอเค